ภาพโนราสมัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นการแสดงการรำโนราของโนราขุนอุปถัมภ์ นรากรหรือโนราพุ่ม เทวา และคณะในการรำโนราณโรงละครแห่งชาติ ภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด